สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็นนะครับหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จุดที่ผมชอบขององค์นี้นะครับเนาะนะครับก็ธรรมชาติการใช้ครับนะครับคลาสสิกดีนะเพื่อนๆพี่นะครับ ดูเห็นไหมครับ เขาเลี่ยมจับขอบนะครับเปิดหน้านะครับเปิดหน้าเปิดหลังนะครับเนาะ หน้าท่านก็เลยสึกนะครับผม ก็คือนะครับ สึกแบบมีเหตุมีผลนะครับเนาะแล้วก็ ดูเพื่อนๆพี่นะครับดูวรรณะของเนื้อทองเหลืองเก่าในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เนี่ยสนิมน้ำหมากนะครับผมนะครับในจุดที่เลี่ยมนะอันนี้คือโดนผิวสัมผัสนะครับมันก็เลยแบบเห็นไหมครับมันจะมันๆนะครับผมนะ เนี่ยนะครับตะบงตะไบเก่านะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะครับผม ก็วันนี้มาเที่ยงนะครับเกือบบ่ายแล้วนะครับบ่ายพอดีนะครับบ่ายหนึ่งนะเพื่อนๆนะครับ ก็ทีแรกก็ ว่าจะไม่ทำคลิปหน้านะครับพอดี แบบ ยังไงดีนะครับก็ไม่ค่อยมีอารมณ์นะเพื่อนๆนะครับก็พอดีเมื่อคืนนะครับ ไอ้ น้องก้าวนะครับน้องลูกคนเล็กนะครับไม่ค่อยสบายนะครับก็ไข้ขึ้นนะครับ39เกือบ40นะครับก็เมื่อคืนก็ไข้ขึ้นสูงก็ กับแม่เขานะครับก็เช็ดตัวพากินยากันนะครับเนาะแล้วก็แบบ ไม่ค่อยได้นอนนะครับแล้วพอดี เมื่อเช้าก็กินข้าวแล้วก็กินยาแล้วก็นอนไปนะครับก็ นอนไปงีบหนึ่งนะครับก็ตื่นมาเที่ยงก็หิวข้าวนะครับเหมือนดีขึ้นนะครับเนาะ นะครับก็เลยอ่ะ พอมีเวลาก็มาทำคลิปกัน สักนิดนึงนะครับเนาะก็ในบอกในจุดที่เห็นแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาเพิ่มเติมนะครับเนาะ นะครับก็เนี่ยนะครับ ก็หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับเนาะก็ธรรมชาติการใช้นะครับก็จะพามาส่องมาอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละครับเนาะ พระองค์นี้นะครับก็ได้มาสักพักแล้วนะครับผม นะครับ พระผมก็ได้มาเรื่อยนะครับแต่ไม่ได้ได้มาแล้วก็จะมาลงนะครับได้มาแล้วก็มาส่องแล้วก็มาดู เหมือนมาศึกษาสักพักหนึ่งนะครับก็ถึงจะได้แบบ มีจุดที่น่าสนใจนะครับเนาะถึงจะได้มาลงคลิปให้เพื่อนๆพี่ดูนะครับไม่ใช่แบบ ได้มาวันต่อวันนะครับผมก็ได้มาแล้วก็ศึกษาแล้วก็ มีจุดที่นำเสนอที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่นะครับก็ถึงทำคลิปนะครับผม เนี่ยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ดูเนื้อหานะครับเนาะนี่นะครับ เขาเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับแก่ทองเหลืองในยุคนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับจะเป็นทองเหลืองอย่างเงี้ยนะครับนะ ดูก่อนนะครับเนี่ย แล้วอ่ะผมเอารูปมาให้ดูนะครับแล้วก็เป็น ก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับพอดีมันมีเนื้อทองเหลืองเก่านะครับที่เป็นพระใช้เหมือนกันนะครับช้ำๆเหมือนกันนะครับก็ นี่นะครับเนาะเดี๋ยว นี่นะครับเพื่อนๆพี่ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับต้องขออนุญาตนะครับเนาะอาจารย์อ่านด้วยนะครับผมนะครับ อ่านโอกินะครับเป็นหลวงปู่ไปนะครับเนาะหลวงพ่อไปนะครับเห็นไหมครับ ทองเหลืองเก่านะครับโลหะผสมแกะทองเหลืองเก่าจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะครับเราจะเป็นแบบ ด้านๆนะเพื่อนๆพี่นะครับคือ แล้วผมเอามาเปรียบเทียบเพราะอะไรนะครับเขามีวรรณะการใช้ที่ ช้ำเหมือนกันมันนี่นะครับเนาะเขาก็เลยมีวรรณะโดยการลักพระก็สร้างปีใกล้ๆกันนะครับ หลวงพ่อไปรุ่นแรกสร้างปี247กว่านะครับผมนะวัดห้วยเขนก็246นะครับเนาะ เนี่ยคุณพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ ทองเหลืองเก่าจะเป็นเนี่ยนะครับด้านๆอย่างนี้นะครับและองค์นี้ก็ใช้เหมือนกันพี่นะครับใช้เห็นไหมครับ หน้าแทบไม่เหลือเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ ใช้แล้วสึกเหมือนกันนะครับวรรณะเขาคล้ายๆกันนะครับต่างแค่10 ปีนะครับผมนะก็เลย นะครับแล้วมันพระวรรณะใกล้ๆกันนะครับมันก็เห็นไหมครับมันก็ดูง่ายนะครับเนาะก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันให้ดูนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะเดี๋ยว ปล่อยให้เดินสักแป๊บนึงก็ได้นะ
องค์นี้นี่ยิ่งสึกเลยลื่นสึกเลย
เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ
หูตัดด้วยนะครับคนโบราณเวลาจะไปเลี่ยมกรอบก็เลยตัด
นี่นะครับเนาะ นะครับ มานี้นะครับเนาะ เพื่อนๆพี่จะได้ดูด้วยกันนะครับผมจะได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับทองเหลืองเก่านะครับก็อย่างที่บอกนะครับยิ่งใช้แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยผิวคือผิวเขาเปิดนะครับจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วทองเหลืองใหม่คือนะครับวรรณะจะเป็นอย่างนี้มันนี่นะ นี่นะครับ นี่เลยครับ ความเงาความด้านนะครับ เห็นไหมครับ ความเงาความด้านนะครับเป็นสูตรการผสมโลหะในยุคแต่ละยุคไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับความเงาความด้านนะครับเนี่ยดู ของคนละยุคเพื่อนๆนะครับของที่อยู่ในยุคนั้นนะครับ เขาก็สร้างในยุคนั้นนะครับของที่อยู่ในยุคนี้ก็เป็นในยุคนี้นะครับแล้ววรรณะมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆนะครับ แค่ดูเนื้อโลหะก็เห็นไหมครับ มันก็ต่างกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะเนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับหน้าหลังนะครับผม นี่นะแล้วเรามาลงกล้องส่องกันนะครับเนาะ ว่า ดูธรรมชาติการใช้ที่คลาสสิกขององค์นี้นะครับเนาะแล้วก็มันก็ จุดอื่นนะครับที่ผมบอกตลอดนะครับมันก็ต้องมีนะเพื่อนๆนะครับเนาะของพระหล่อโบราณนะครับผมนะก็ ก่อนอื่นเลยนะครับ สนิม นะครับ เล่นผาเก่าก็ดูให้เก่าเห็นไหมครับสนิมน้ำหมากนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะสนิมน้ำหมากนะครับ นี่ แป๊บนึงนะเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับเนี่ย เม็ดกรวดเม็ดทรายหรือดินขี้เบ้าฝังนะครับผมนี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับนะอ่ะ ดินขี้เบ้านะครับแห้งๆกลางๆเลยไหมครับนะครับ คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้เก่งมันบอกว่าชอบจุดนี้นะครับแต่จุดอื่นมันก็ต้องมีนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ จุดอื่นก็ต้องมีนะครับผมเห็นไหมครับนะชัดๆนะครับเนี่ยนี่ขี้เบ้าฝังนะครับ นี่นะครับ นี่ดูนะครับตามุ้งนะคุณพี่ยังมีนะครับดูหลังตรงจีวรท่านนะครับผม นี่นะครับ ตามุ้งนะครับก็คือ เป็นธรรมชาติของโลหะผสมนะครับผมนะก็โลหะผสมผสานกันนะครับเห็นไหมครับ ตามุ้งนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> ผมดูผมชอบนะครับนะองค์นี้ก็คือธรรมชาติการใช้นะครับก็ คือจะดูแต่ธรรมชาติการใช้แล้วอย่างอื่นคือที่ผมเคยบอกแล้วมันไม่มีเลยไม่ใช่นะครับมีนะครับมีแต่ เป็นองค์ที่ผมชอบในจุดนี้ครับนะเป็นองค์ที่ชอบในจุดนี้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับก็เลยเป็น หัวข้อที่ผมเน้นนะครับผมแต่จุดอื่นนะครับ ก็ต้องมีไหมครับนะตามุ้งนะครับ เดี๋ยวนะเห็นไหมครับเดี๋ยวนะมันซูมไปหน่อย นี่เห็นไหมครับนะเนี่ยตรงหลังนะครับตามุ้งเห็นไหมครับ แล้วก็ดินขี้เบ้าฝังนะครับเม็ดกรวดเม็ดทรายเห็นไหมครับนะนี่นะครับ ตรงเสียนท่านก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับนะเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับนะครับ นี่นะครับ แปลกเนี่ยนะครับหลวงพ่อเงินนะครับทุกองค์นะครับเนาะที่เนื้อหาจะจัดส่วนมาก เสียนท่านจะเป็นอย่างนี้นะคุณพี่นะเนาะ ไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับเวลาเขาเทช่อนะครับผมเขาเท ลงข้างล่างเนาะคุณพี่เนาะก็ช่ออยู่ข้างล่างนะครับเทปุ๊บ ไอ้พวกเม็ดกรวดเม็ดทรายเป็นโลหะหนักนะครับก็เลยวิ่งลงข้างล่างนะครับ เลยทำให้เป็นอย่างนี้ผมเห็นหลายองค์แล้วนะครับเนาะที่เนื้อหาจัดๆนะครับผมเสียนท่านจะเป็นอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเหมือนเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับมารวมกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับอีกสิ่งหนึ่งของพระหล่อโบราณก็เช่นเคยนะครับผมรอยตะไบ ต้องกล่าวนะครับเห็นไหมครับ ดูเพื่อนๆพี่ดูร่องในรอยตะไบนะครับเดี๋ยว <laughs> ไม่ได้ชัดเลยนะครับเดี๋ยว เห็นไหมครับ ร่องรอยในรอยตะไบนะครับผมนะก็ดูนะครับเนาะร่องรอยตะไบนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเก่าๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ เนี่ยดูอีกทีนะเพื่อนๆนะครับอย่างนี้ชัดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับแล้วก็ดูใต้ฐานนะครับผมนะครับ รอยหายหมดแล้วนะครับเนาะพี่มีแต่รอยสนิมน้ำหมากนะครับ นี่นะครับเนาะ ก็นะครับเนาะโลหะเก่ากับโลหะใหม่ก็ดูนี่นะครับดูอีกทีนะครับเห็นไหมครับ เขามีความต่างนะเพื่อนๆนะครับเขามีความต่างนะครับผมนะ เขามีความต่างให้เราดูนะครับ นี่นะครับ อ่ะถ้าเป็นโลหะใหม่นะครับอ่ะไหนๆก็ เป็นโลหะใหม่ที่ตั้งใจทำเก่านะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งกับพระเกนี่มาแล้วเห็นไหมครับ นะครับนี่นะครับ เป็นโลหะอย่างนี้นะครับเนาะแต่พยายามทำเก่านะครับ แต่มันก็ได้แค่นี้นี่นะครับเห็นไหมครับ มันก็ได้ยังมีความเงาเหมือนโลหะใหม่นะครับ ทำเก่าแล้วมันเหมือนเก่าไหมล่ะครับนี่นะครับ ถูกไหมครับ นะ ก็คือโลหะเป็นสูตรผสมในยุคนั้นวันนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่สูตรผสมในยุคนั้นนะครับอันนี้เป็นโลหะใหม่นะครับสมมุติจะซื้อโลหะทองเหลือง เขาก็เป็นสูตรที่ผสมมาอย่างเงี้ยนะครับเนาะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพระแท้นะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องทำเก่านะครับแต่อันนี้นะครับ เป็นโลหะในยุคนี้นะครับแต่เป็นพิมพ์ที่พยายามทำเก่านะครับแล้วก็ พยายาม เปอะเลอะๆนะครับพยายามให้ทำเก่าแต่ <laughs> มันก็ได้แค่นี้พวกนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ได้แค่นี้นะครับเนาะนี่นะครับเนาะ เพราะเนื้อโลหะมันก็ไม่ใช่สิ่งของที่มียุคนั้นแล้วนะครับเนาะเนี่ยนะครับ นี่ไหมครับเห็นไหมครับเนาะ เนาะ ก็โอเคนะครับเนาะ วันนี้นะครับเนาะก็อาจจะได้แง่คิดบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับนะเพื่อนๆนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะช่วยกดติดตามนะครับเนาะ กดไลค์นะครับ ช่องให้ผมก็ด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ